สวัสดีค่ะ พบกับเอธนรัตน์นะคะ เอเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสารอาหารบำบัดในรูปแบบเจลนะคะ พบกับเอนะคะ ก็จะมีสาระดีๆเกี่ยวกับไตมาฝากนะคะ วันนี้ค่ะเอจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องสามค่าไตที่เราควรทราบค่ะ เรามาที่ค่าแรกกันเลยนะคะ ก็คือค่า BUN นะคะ โดยปกตินะคะ คนทั่วไปค่า BUN จะอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบ นะคะ ถ้าเอ่อค่า BUN นี้มาจากไหนนะคะ ก็คือมาจากการย่อยของโปรตีนที่เราทานเข้าไปนะคะ ถ้าเกิดว่าค่า BUN ของเราสูงเนี่ย แสดงว่าเราทานเนื้อสัตว์มากเกินไปนะคะอืมเราจะสังเกตได้จากไหนก็คือจากปัสสาวะนะคะ ปัสสาวะจะมีกลิ่นที่ฉุนรุนแรงนะคะ ดังนั้นนะคะเราควรจะทานอาหารที่มีโปรตีนที่มีคุณภาพดีนะคะ เดี๋ยวเรามาทราบกันในคลิปถัดไปนะคะว่าโปรตีนที่มีคุณภาพดีนั้นมีอะไรบ้างนะคะ ค่ะเรามาค่าที่สองกันเลยนะคะ ค่าที่สองนะคะ ก็คือค่า Creatinine หรือค่า CR นะคะ ในผู้หญิงนะคะ ค่า Creatinine นะคะ จะอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ ในผู้ชายจะอยู่ที่ ศูนย์จุดหก ถึง หนึ่งจุดสอง หรือไม่ควรเกิน หนึ่งจุดห้า นะคะ ส่วนระยะที่อันตรายที่สุดก็คือระยะที่ สี่ถึงห้า นะคะ ค่า Creatinine นะคะ ได้มาจากไหนก็คือเอ่อมาจากของเสียในกล้ามเนื้อของเรานะคะ รวมไปถึงกล้ามเนื้อหัวใจของเราด้วยนะคะ จึงมีความแม่นยำมากนะคะ คุณหมอค่ะจะนำค่า Creatinine นี้นะคะ ไปคำนวณกลายมาเป็นค่า eGFR หรือค่า GFR นะคะ ที่เอกเคยเล่าไว้ตั้งแต่คลิปก่อนนะคะ ส่วนเอ่อ <clears throat> วิธีการลด Creatinine นะคะ ก็คือเราจะต้องงดทานเนื้อสัตว์นะคะ หรือว่าเลี่ยงทานเนื้อสัตว์ที่ย่อยยากนะคะ ให้เปลี่ยนนะคะ ไปทานเนื้อสัตว์ที่ย่อยง่าย เนื้อสัตว์ที่ย่อยยากคืออะไรบ้าง ก็เช่น เนื้อวัว หมูเนื้อแดง พวกนี้นะคะ ย่อยยากค่ะ ส่วนเนื้อสัตว์ที่ย่อยง่ายนะคะ ก็เช่น เนื้อไก่ เนื้อปลานะคะ ไข่ขาว เนื้อกุ้ง พวกนี้นะคะ เราลองเปลี่ยนมาทานดูนะคะ ค่า Creatinine นะคะ ยิ่งน้อยยิ่งดีค่ะ ค่ะ มาถึงค่าที่สามกันแล้วนะคะ ก็คือค่า eGFR หรือค่า GFR นะคะ ค่า GFR นะคะ ในคนปกติทั่วไปนะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณไปตรวจแล้วนะคะ พบว่าค่า GFR ของคุณนั้นเหลืออยู่ที่ เก้าสิบ แปดสิบ เจ็ดสิบ อันนี้แสดงว่าคุณเริ่มเข้าสู่ภาวะไตเสื่อมนะคะ ค่า GFR ได้มายังไงนะคะ ก็คือจะได้มาจากเพศนะคะ อายุ แล้วก็ค่า Creatinine นะคะ นำมาคำนวณจนกลายเป็นค่า GFR นั่นเองนะคะ ค่ะ วันนี้เราก็ได้ทราบกันถึงสามค่าไตแล้วนะคะ ที่เอ๋ได้บอกไปข้างต้นนะคะ ว่ามีค่าอะไรบ้างนะคะ เราจำกันง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ ก็คือค่า BUN แล้วก็ค่า CR นะคะ ยิ่งน้อยยิ่งดีนะคะ ส่วนค่า eGFR หรือค่า GFR นะคะ ยิ่งมากยิ่งดีค่ะ ในเมื่อเราทราบกันแล้วถึงค่าไตนะคะ เราก็จะได้หาวิธีการหรือการฟื้นฟูไตของเรานะคะ ให้ไตของเรานั้นอยู่กับเราไปอีกนานแสนนานเลยค่ะ ถ้ายังไงนะคะ เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ เอ่อ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้เอด้วยนะคะ ติดตามในช่อง YouTube ของเอด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ